ตอผมจะปลูกหมดละ
แปลงปลูกใหม่นี่ขึ้นอยู่กับชนิดของไผ่นะครับอาจารย์เพราะว่าไอ้ระยะปลูกมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
อ่า ระยะปลูกไม่เท่ากันแต่ว่า ระหว่างแถวเนี่ยเท่า ตรงนั้นคือแซมแซมหมายความว่าพร้อมที่จะขุด แต่มันจะมีหลักอยู่สี่เมตรสี่เมตร แต่ว่าตรงแซมตรงเนี้ย พวกแซมพวกระยะทีๆเนี่ยหมายความพร้อมที่จะขุดพร้อมที่จะ เอาออกได้ นะครับ
ลุงลุงครับขออนุญาตถามที่ที่บอกว่าต้องเอาหน่อแรกออกคือ หมายถึงปลูกแล้วต้องเอาหน่อแรกออกอะครับ
อ้าว
หน่อแม่ใช่ไหมคะหมายถึงหน่อแม่หรืออะไร
มาใกล้ๆอย่างนั้น นะครับ อันนี้ผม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 เอามาสามเง่าเนาะสามเง่าก็คือพวกนี้อายุมาก นะ คือขุดมาสามสามหน่อเลย นะ ส่วนอันนี้คือ หน่อแรกที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะแต่งเนี่ยนะครับ เราแต่งที่อายุมากออกก่อนนะ นะครับ
นี่เหรอคะ
อืม
หน่อแรกคือหมายถึงคือหน่อแม่มันใช่ไหมคะลุง
ใช่ครับเอาออกเลยพวกเนี้ย นะที่จริงอันนี้ก็ ไม่ควรไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นหน่อเก่าลำเก่า
หมายความว่าถ้ามันแทงหน่อใหม่ขึ้นมาและตั้งได้ที่แล้วเราก็ตัดหน่อเก่าต้นแรกแทง
ใช่ครับแต่ต้องให้ครบปีนะ
ครับครับ
ถ้า
นะให้ครบปี
เราต้องจำแน่
ครบปีคือลูกครบ
อ่าเพราะ
เพราะว่ามันไม่มี
ปีหรือแม่ หรือคือปลูกครบปี
แล้วก็มาปลูกหนึ่งปีแล้ว
คืออันนี้ได้ปีหนึ่งแล้วไอ้ของเก่าที่เป็นของเดิมเนี่ยเอาออกนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็คือมันจะไม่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 มีตาตาหน่อแล้ว
มันเป็นการขุดนอก มันเป็นแบบนี้ที่เรามามันเป็นตอนตอนก็ต้องปลูกหนอนเลย
อ่า
มันไม่
หาดึงออกไป เห็นไหม
หน่อเดิมที่มานี่สูงเท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้หน่ออันนี้เอาหน่อมาปลูกแต่ของเราเอากิ่งไปปลูกมันคนละอย่างใช่ไหมใช่
คือต้นนี้เป็นพิเศษคือผมเอาตอตอใหญ่แต่ว่าเดี๋ยว
เพราะว่า มันตัดปลา
ไอไอตอเล็กๆผมเอาออกหมดแล้วนะ
เออใช่
อ้าวให้ดูหลักอย่างเงี้ยก็คือมันเริ่มมีพื้นที่ใช่ไหม
อันนี้ใช้ในกรณีที่เอาหน่อมาปลูกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเอากิ่งไปปลูกก็ไม่เกี่ยว
กิ่งก็ตัดกิ่งเดิมออก
อ๋อแต่กิ่งเดียวออกครับ
หลังจากหนอมครบปี
อ่าครบปีแล้วก็ควรจะทำหน้าเนี้ยมีนาเมษา นะครับหลังจากนั้นเอาอะไรมาใส่เอาเปิดดู มันจะมีทั้งนี่เห็นไหมเกลือ
ค่ะ
อ่าก็คือเศษเศษถ่านของเรานี่แหละ นะแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็อะไร
ใบ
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 ไม้
ใบ
อ่าใบไผ่อยู่ตรงไหน
อยู่
ก็รอบ
<laughs>
ก็ที่ผมเก็บไว้ตรงนั้นแหละ
อ๋อ
เห็นไหมมันมันใช้มันมันใช้ได้หมดเลย